สำหรับตอนนี้เราจะมาดูการจัดพิมพ์ Worksheet ให้พอดีกับหน้ากระดาษบนโปรแกรม LibreOffice Calc ในตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการเปิดไฟล์ใบเสนอราคาที่ผมได้ทำการจัดเตรียมไว้ขึ้นมา จากนั้นเรามาดูตัวอย่างก่อนพิมพ์กันนะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Page Preview คลิกลงไป ก็จะเป็นการ Preview เอกสารในหน้าที่ หนึ่ง ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้สังเกตว่าเอกสารของเรานะครับจะใหญ่กว่าหน้ากระดาษ โดยมีคอลัมน์ด้านหลังขาดหายไปทำการเลื่อนไปที่หน้าที่ สอง เลือกใช้คำสั่ง Next Page คลิกลงไป เราก็จะเห็นคอลัมน์สุดท้ายของเอกสารปรากฏขึ้นในลักษณะแบบนี้ ผมขอกลับมาที่หน้าแรกนะครับ คลิกที่ปุ่มคำสั่ง Next Page จากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการให้ตัวเอกสารนะครับ พิมพ์อยู่บนหน้าเดียวกัน เราก็สามารถทำได้ เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Format Page ด้านบน คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Page Style ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้เราดูที่แท็บตัวสุดท้ายนะครับ Sheet ทางด้านล่างนะครับ เราจะเห็น Scaling Mode โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ Reduce slash Enlarge Print Out ซึ่งด้านขวามือเราจะเห็น Scaling Factor จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับสำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เอกสารเราใหญ่กว่าหน้ากระดาษ เราจะต้องทำการลด Scaling Factor ลง ตัวอย่างนี้ผมเลือกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเคเราจะได้เอกสารถูกย่อลงในลักษณะแบบนี้ แต่สังเกตได้ว่าจะเล็กเกินไป ให้เราทำการกลับไปจัด Format อีกครั้ง เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Format Page คลิกลงไป จากนั้นให้เราทำการกลับมาที่ช่องของ Scaling Mode อีกครั้งนะครับ ทำการคลิกที่ปุ่ม Drop Down List ด้านหลัง ทำการเลื่อนเมาส์ที่ตัวเลือก Fit Print Length to Width and Height คลิกลงไปในโหมดนี้เราสามารถทำการเลือกได้นะครับว่าจะให้เต็มความกว้างกี่แผ่น และความสูงของกี่แผ่น จากตัวอย่างนี้ผมใส่เป็นหนึ่งแผ่นทั้งคู่ เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เพียงแค่นี้เอกสารของเราก็จะฟิตเต็มความกว้างและความสูงของหน้ากระดาษ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับของการจัดการพิมพ์ Worksheet ให้พอดีกับหน้ากระดาษ ลองนำไปใช้ดูนะครับ